บัด นี้ บุตรชีวิ อันความฮักลูกน้อยเปรียบเหมือนเชือกผูกคอ พ่อแม่เบียนเพ่งหักดังตาขันสองกำ เขีดน้ำแหวนขีดน้ำซอยพอยนินอลัมกาบอท้องวังบุตราย่านแต่ลูกนั่นลื่นคอข้องเข้าสิเกาเสีย โอ้ยคำว่าลูกลูกเมียมีอยู่ตั้งหลายอันลูกบันไดนั้นทำคูณขึ้นเนียนลงได้ อย่าคือลูกบันไดผู้ใดมาเขาก็คือ หาลังเถือลังที่เตียนเขานั้นหยาบขี้ไก่ เจ้าตามสัวลงไป มีแต่คนเสียบย่ำเติมซ้ำนำทวี ลูกขี้ขอว่าเนี่ยดีกว่าเอาแขนควายว่าอย่างดีกะแขนงัวบ่อาจเอาแขนสร้าง ลูกฟองล้างดันกองไผได้ยินกะชมชอบสมแต่ข้อมูช้างคว้าควายนั่นเพิ่นบ่แฟน ลูกที่การลูกที่เห็นพ่อแม่แม่ตาพ่อเป็นหมากะสุนัขอวดกะเยิ้มฟันแขว ลูกคำมือ นอกจากลูกนี้แล้ว อย่าเป็นลูกหลอกปอกลอกพ่อแม่กะบอดีเลิกพ่อแม่กะขี้ลายสิเสียเชื่อขันชาติชาย นะ โอ้ยธรรมดาชอช้างคุณชาลูต้องโตใหญ่แนวได้เกิดประโยชน์ดีพ่อแม่พี่ประโยชน์ย้อนตัวเจ้าจังคอยทำ แนวใดคนสิเติมซ้ำหยาบยำวงตระกูลละทุนหัวเอ้ยคำแพงหมื่นกิโลไกลเว้น เห็นคุณครูรู้จักวายเห็นคุณนายรู้จักพรหม เห็นพระสงฆ์องค์เน้นให้รู้กราบนอบน้อมอย่าแข็งตื้อว่าดังตอมนะ พ่อแม่เลี้ยงนะพ่อแม่เอิ่นหูจักครับหูจักผมอันคาลมมาจามวนหูชาวบ้านนะ รู้จักงานการสร้างขยันทำซอยพ่อแม่ ญาติพี่น้องมา แวให้รู้จักรับตอนเรียนรู้อ่านวิจารณ์ เฮา อยู่ร่วมเพื่อนบ้านจงส่งเคราะห์คณะฝูง เฮือนตำแม่นเฮือนลุงให้เจอจำเด้อลา เฮือนสูงคือเฮือนป้าเอาอาให้เจ้าแว เท่าแก่ญาติผู้เฒ่าสอนเจ้าให้จื้อจำ อย่าทำตัวคือพ่อเจ้าทั้งขี้ที่กะเมิดเมืองนะเอาแต่งานเจ้าของเองผู้อื่นอือบ่เคยเว้า เมื่อวานนี้ไทยบ้านไกลมาขอเขา เขามาขอเฮียนเฮา พ่อเจ้าอุบมาใส่ ไผมาเฮียนเล่ากะสั่งไผมาเวเล่ากะนาบูดบึงบ่เคยยิ้มต่อผู้ใด แต่ผ้าขาดเล่ากะเก็บเสียงไว้ไผกะนายสั่งเล่า เขากะกินบ่เต็มพุงจงไว้ขายโพดหลายหาย ไผกะนบให้เล่าตายคนจิตตั้งมักได้ ไผมาเอิ่นไปใส่เล่ากะว่าแต่เล่าป่วย น้ำกะอาบมือละบวยพระมาบิณฑบาตเศร้าเข้าไปรีอยู่สวนแจมนะ ของเต็มเฮียนบ่แพ้เพิ่นมาแพ้บ่เคยทานนะเขาจึงขานน้ำเล่าเล่าขนานเต็มบ้าน เล่าบ่เคยให้ทานแต่กันก่อนหอดมือนี้ไปถามนี่ด่าแต่เขา เจ้าอยากคือนอพ่อเจ้า กินของเก่ารู้จักหา รู้จักกินรู้จักทานยาที่แพงเป็นไห้ คนสีโนไปตายคือกันกำพ่อเจ้า จงจำเอาที่แม่ว่าโปรดลูกเสียมารดา แม่สอนเด้อลูกแก้ว จงจำไว้ นะ สายมนุนั่นละนะ ลูกคำ โอ้ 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 นะ